สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินเด้อจ้า วันนี้สาวญ้อได้เมนูอะไรพี่น้อง มาชวนพี่น้องกินข้าวอีกแล้วจ้า มื้อนี้ นี่เมนู วันนี้ได้ตำถั่วนะจ้า นี่ตำถั่วใส่มะเขือคายพี่น้อง ตำมะถั่วปี เอาจากสวนน้องเดือนนะจ๊ะ อันนี้ได้อย่างนะ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ หลานแมว หลานสาวพี่น้อง เอาเนื้อหมูไปให้เพิ่น เพิ่นก็เลยเฮ็ดซุปหน่อไม้ เฮ็ดซุปหมกหน่อไม้มาให้คนละหมกคนละห่อกับคุณยายเยาเนาะ อันนี้แกงปลาจากคืนก่อนนะจ๊ะ เข้าตู้เย็นไว้อุ่น กินได้เหมือนเดิมพี่น้อง มาจ้า ได้กินข้าวใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแซ่บๆ นำสาวญ้อจ้า ผักกะหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ค่ะ อันนี้ก็อภินันทนาการมาจากสวนน้องเดือนเด้อ ไปหาเพิ่นมื้อนี้ค่ะ <coughs> เพิ่นก็เลยเอาดอกแคให้ ดอกแคกับถั่ว เอาถั่วเพิ่นมาห้าฝัก ตำ อู้ ลืมใส่มะกอกเนาะ สาวญ้อลืมใส่มะกอก ใส่แต่มะเขือคาย บ่ได้ใส่มะเขือเคือเลยพี่น้อง ส้มแฮงๆ เนี่ยค่ะ ฝีมือหลานสาว แซ่บเนาะ ผักดอกแคหวานๆ พี่น้อง นี่แกงป่าใส่ผักขี้ส้มขี้ขม โอ้ติดใจอัน อย่างนะ ดอกแค หวานหวานพี่น้อง จักสิกินหยังก่อนดีเนาะกินผู้เดียวแต่กับข้าว 3-4 อย่าง มีแต่แนวยากพี่น้อง หมกหน่อไม้นี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ฝีมือนะนี่น้องแมวเนี่ย หนูแมวนี่ฝีมือจริงๆนะ สาวญ้อฮะ เฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อซุปอันหมกหน่อไม้นี่ค่ะซุปหน่อไม้น่ะทำเป็น มันหลายขั้นตอนพี่น้อง กินแบบปากบ่เว้า ลืมผักชีลาว หอมหอม อยากกินแจ่วปลาอีกแล้วพี่น้องบ่ได้กินแต่โดนละ เดี๋ยวสักมื้อสิเฮ็ดแจ่วปลา ปันพี่น้องกินเด้อ เอ้ย บ่ได้กินแต่โดนเนาะแจ่วปลานี่ มื้อหน้าสาวญ้อไปขุดกะปูกับหลานนี่แหละพี่น้อง หลานแมวนี่แหละ ไปค่ำละ ก็ได้บ่หลายดอก พอกิน พอดี ไปเมือบ้าน ไปเอาโต๊ะนี่แหละกับเตียงให้ลูก ก็เลยเอาให้พี่สาวเพิ่นเมือกินเนาะพี่น้อง เพิ่นดีใจขนาดเลย วันนี้ได้กระถินมาเยอะเลย แต่สาวญ้อสิแกะเข้าตู้เย็นไว้ กระถินสวนยายเดือนหลายหลาย พอดีกิน พอดีกินพี่น้อง ข้าว ทำไมมันมาติดมือฉันจังเลย ข้าวเนี่ย ข้าวมันติดมือจังเลย อ้าว ยังไม่ดังไฟงัวพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นละจามแล้วนะ มาแล้ว พาเดี๋ยวไปเซเว่น เพื่อจะมากินต่อ วัยรุ่น
อยากฮู้เอาคำว่าโกรธ แม่นแพ้บ่ครับ
อะไร มันหยัง มากินข้าว
ครับผม
ได้ไหมจ๊ะ
ได้น้ำโค้กมาให้แม่ แล้วก็ซื้อช็อกโกแลตมากิน
ไส้กรอกเขาเอาไปย่างอะไม่รู้ จะกินยี่บ่ไส้กรอกฮะ
กินอยู่บ่
กินหยัง
กินอยู่บ่
กินหยัง
กู กลัวจะพอเลย กินอยู่บ่แม่กินยังซะ
แม่กินตำถั่ว
กับ
แกงปลา
กับ
หมกหน่อไม้แล้วก็แม่ต้มไข่ไว้ให้อยู่
โอเค
ไส้กรอกของไทยเดี๋ยวไปย่างเอา ย่างได้ยัง ฮะ อาเทน้ำแข็ง
โอ้ลืมซื้อน้ำแข็ง
ฮ่า ไปซื้อน้ำแข็งเลย
ซื้อเลยเขาจะขาว หาคนมาขาวเลย
ครับ
ฮะ
ไปซื้อน้ำแข็งเลย
บ่ให้มาพวกพี่ที่ห้องน้ำ
ยังยังยัง กูยังเหลียวอยู่
แม่ถ่ายคลิปอยู่
ขอโทษ
ไอ้โอ้ยเตะหัวบอล มัน
ฮะแม่ผู้ใดโทรมาฮะ
เรื่อง
เครื่องแฮมบอกแม่บ่ได้รับได้ เห็นบอก
มาเปลี่ยนสีคีย์บอร์ดแล้ว
อิ่มแล้วจ้า เดี๋ยวเด็กๆมากินต่อ เด็กๆเพิ่งมาจากเซเว่น
ครับ
วัยรุ่นเพิ่นบ่เข้ากล้องนำได้วัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นเพิ่นเขินกล้อง
แบบกู 96 เอ้ย 90 91 ได้
ใช่ไหมแฮม
98 นะครับ
วัยรุ่นเขินกล้องบ่เข้ากล้องนำ
บ่เป็นหยังครับ
ลองเลยฟรีไฟร์ของ
เดี๋ยวเบิ่ง
ลีตามโม ลีตามโม นะ เดินทางปลอดภัยเด้อนะโม
ไม่อยากเดินทางปลอดภัยสุดท้าย
มันไหว
อีนี่
มันไหวอยู่วะ
ไปก่อน อีพีสีเขียว
เขามีแต่หลับให้สบาย มันเดินทางปลอดภัย มันไหวอยู่วะ
เดินกับดาว เดินกับดาว
แล้วอีนี่ตอบแทนลงผิด ลงผิด รุดเลย
เจ๊เขียวลงเดินทางปลอดภัยดิ
มะขามดอง
เจ๊เขียวลงรถเดินทางปลอดภัย
น้องเดือน
อีเขียว อ๋อ
มึงบอกคนตาย บอกให้คนตายเดินทางปลอดภัยเอา
ก็บ่แปลกว่ามันก็หมู่เดียวเนาะ ไม่ใส่แก้วยาติ
บอกลงเดินทางปลอดภัยอยู่แล้ว
ก็ในสังกัดเด้อค่ะ
ไปย่างเลยแม่ ย่านไฟ
สังกัดตุ๊ด
ไฟดับก่อน ช่วยละไข่ค่ะ
มึงเห็นเหรอ
มึงเฮ็ดดูกูอีก
ถ้าบ่ยามก็เอาเข้าตู้เย็นไว้
จะที่ไข่ต้มป่ะ
แม่ต้มให้ละเด้
ความดันความดัน ความดันนี่แหละครับ
ต้องคิดด้วยเนี่ย
มึงขี้ใส่ปะ
มึงสิล้างให้บ่
นี่อะไร
ชิว
หาดูหาดูก่อน
ความดัน
คักอยู่บ่หอบ ฟังเสียงความแซ่บพี่น้อง หนึ่งดีนะ โอ้หนาวๆนี่ก็ยังกินน้ำแข็งมาแม่กะ
โอ้มันอยากอันนั้นแหละมันยากเนาะ
เออที่ไม่ยากดี
กูซื้อให้ปุรังกิน กูซื้อมากูกินบ่ฮอตเคิงขวดตลอดปุรังเซ็ตเอาหมดเลย
พอแล้วพอแล้ว
บางปลาวันนี้นะทำไมกินดี
Thank you
ฮอบยาโทษครับอยู่เนี่ยเต็มร้านเลยแบบนี้ฮอบ
ดิฉันมาจัดแผนการมาจัดทีมไหม เข้าไปเนี่ย
จ้า วันนี้ไปแล้วจ้า อิ่มแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะมาทานต่อนะจ้าเพื่อนอายกล้องพี่น้อง วันนี้กับสาวเยาะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปก่อนแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเยาะหน่อยด้วยจ้า ไปแล้วไปแล้ว
ไม่แล้วบนมักยามหนาวเนาะ
สวัสดีค่ะ
กูกินมาละหน้าฮ้อนหน้าฝน